สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพามาดู มาสด้า สอง นะครับ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ ตัวท็อปเลยนะครับทุกคน มี airbag สองจุด ABS แล้วก็กุญแจ keyless นะครับทุกคน ดูห้องเครื่องก่อนเลยครับ ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับทุกคน ซอกเดิมนะครับ ดูนะครับ ห้องเครื่องสวยครับทุกคน เดิมๆเลยครับ ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับทุกคน อ่าพาดู สีสันรอบคันนี่ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน เก้าสิบ บวกๆนะครับทุกคน เดี๋ยวดูภายในภายในสวยครับคันนี้ทุกคน กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบสี่บานนะครับทุกคน กระจกมองข้างพับได้นะครับ พับได้สองข้าง ปรับได้ข้างขวานะครับทุกคน มีข้างซ้ายข้างนู้นนะครับ ที่ที่ข้างในมันมันมันไม่หมุนนะครับทุกคน อ่า มันปรับไม่ได้ มีตำหนิจุดเดียวนะครับ ตรงกระจก กระจกมองข้างด้านซ้ายนะครับทุกคน นอกนั้นขึ้นลงครบสี่บาน ปรับปรับพับได้ครับ ปรับได้ข้างขวาข้างเดียว ข้างซ้ายปรับไม่ได้นะนะทุกคน กุญแจ keyless นะครับ ถ้าเรามีกุญแจเป็นกุญแจ keyless ตัวนี้ครับทุกคน นี่ครับ เราเอาใส่กระเป๋าไว้แล้วเราขึ้นมาก็บิดตัวนี้ได้เลยนะครับ ทุกคน พามาดูด้านใน แอร์เย็นครับ ทุกคน ไมล์แค่แสนห้าเองนะครับ เดี๋ยวผมพาไป อลองขับดูไมล์นะครับทุกคน แอร์ airbag สองจุดครับ นี่หนึ่งจุดนะครับทุกคนแล้วก็ นี่อีกหนึ่งจุดนะครับทุกคน เป็นตัวท็อปนะครับ เบรกก็เป็น ABS นะครับทุกคน เกียร์ออโต้เข้านิ่มนวลครับ เข้านิ่มนวล คอนโทรลสวยครับทุกคน ดูแผงประตูสวย ผ้าหลังโครงหลังคา ไฟติดนะครับทุกคน อ่า นี่ภายในนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยครับ เย็นเจี๊ยบเลยแอร์ เบาะหนังครับทุกคน เบาะหนัง ผมว่ามันให้มันให้อารมณ์เหมือนรถยุโรปนะครับ ในการ เหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไร มันมีการ ถักลายด้านในด้วยนะครับ มันไม่เหมือนหุ้มแบบเป็นเป็นเบาะอย่างเงี้ยเพียวๆไปเลย มันให้อารมณ์เหมือนรถยุโรปดีครับทุกคน ขับดีช่วงล่างดีทุกคน ผมเซ็ตโช้คให้ใหม่เรียบร้อยแล้วครับ ดู ใหม่ๆเลยครับ เบาะหลังแทบจะไม่มีคนนั่งเลยมั้งครับเนี่ย สวยครับผ้าหลังคาขาวสะอาดครับทุกคน ผมล้างสปาให้ใหม่หมดแล้วครับ มันจะมีประตูมีไฟด้วยนะครับทุกคนเนี่ยครับ ประตูมีไฟด้วยนะ ข้างหน้าก็มีนะครับทุกคน ตอนกลางคืนสวยเลยเดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูครับ ตอนกลางคืนสวยเลย เบาะหน้านั่งครับ <laughs> ถ่ายเบาะซ้ำเบาะหน้านั่งครับทุกคน แผงประตูสวยไม่มีเจาะไม่มีแตกหักนะครับทุกคน เราดูด้านหลัง นี่ครับทุกคนดูหลังคาสวยๆครับ น่าใช้ครับกระทัดรัดดีนะครับทุกคน เดี๋ยวผมให้ดู อ่านี่ครับทุกคนล้ออะไหล่มีนะครับ ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับทุกคน ล้ออะไหล่สวยเลย มีไฟด้วยนะครับทุกคน นะครับ มาดู ด้านใน แผงประตูสวยครับทุกคนโอ้เบาะหนังสวยเลย สีแดงสวยตัดกับด้านในดำดีครับทุกคน นี่ครับ มาสด้า สอง เบาะ แน่นๆ คอนโซลสวยนะครับ ผมว่าคอนโซล ดู น่ารักดีทุกคน ร้อนนะครับทุกคนแผงประตู ภาษี เดี๋ยวผมพาดูภาษีทุกคน โอ้ร้อน อ่านะครับเดี๋ยวนะ มันแสงสะท้อนครับเดี๋ยวจะดูหน่อยอ่านะครับ แสงแดดสะท้อนกระจกเข้าตานะครับทุกคนอ่ะ สองห้าเจ็ดศูนย์นะครับทุกคน สิบเจ็ดมกราคมสองห้าเจ็ดศูนย์ครับทุกคน โอ้แดดสะท้อนร้อนครับเข้าตา เลย มองหน้า จอโทรศัพท์ ไม่ค่อยชัดนะครับทุกคน อ่า สีสัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกนะครับทุกคนอ่าสีเจ้าของเดิมได้เคลียร์มารอบคันแล้วนะครับอ่าก็ ก็ใช้ได้นะครับก็ดีกว่า ดีกว่าซีดดีกว่ามันไม่สวยดีกว่ามันลอกครับอ่าเขาเคลียร์สีมารอบหนึ่งแล้วนะครับทุกคนผมให้แปดเอ้ยผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับทุกคน เครื่องยนต์ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับ กุญแจ keyless บอกแล้วนะครับกุญแจ keyless A เบรก abs แล้วก็มี airbag คู่สองจุดนะครับทุกคน อ่า เดี๋ยว อ่าต่อจากคลิปนี้ผมก็จะเป็นคลิปออกไปขับนะครับทุกคนให้ให้เห็น feeling และการขับนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ อ่า เกริ่นก่อนนะครับทุกคนถ้ามาดูรถก็ผมอยู่ที่สหกรณ์โคนมตรงนู้นนะครับ ปั๊มคาเทคอะสหกรณ์โคนมห่างกับผมประมาณร้อยเมตรทุกคนปักหมุดนะครับมาดูรถก็ปักหมุดมาที่สหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นนะครับทุกคนมาดูรถได้ผมอยู่ติดถนนใหญ่ครับเส้นนี้จะเป็นเส้นสระแก้วจันทบุรีนะครับทุกคนถ้าขวามือไปจันทบุรีครับถ้าซ้ายมือผมไม่ไปสระแก้วครับทุกคน อ่าราคา ปี สองพันสิบ เกียร์ออโต้ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับทุกคน ผมเสนอขายที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอครับทุกคน ราคา ทุกคนว่าคุ้มไหมครับราคานี้ กับที่ดูนะครับผม จัดการให้ใหม่หมดแล้วครับ เซ็ตช่วงล่างใหม่นะครับทุกคน แล้วก็ล้างสปาให้ใหม่ทุกคน เอาไปใช้งานจบๆเลยนะครับ สวยๆ สะอาดหอมๆ ในราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาททุกคนพิจารณาดูครับ คุ้มไหมราคานี้นะครับทุกคน ได้ตัวท็อปด้วยนะครับ ปี สองพันสิบ ได้ล้อแม็กอ่ะล้อแม็กเป็นของ แกมไลท์นะครับ ผมดูครับ ล้อแม็กนี่ครับ ล้อแม็กเป็นของแกมไลท์ทุกคน ขอบสิบห้า สี่ล้อ ตำหนิตำหนิผมให้ความเรื่อง อ่าตามอายุความสวยงามนิดนึงจะมีนิดๆหน่อยๆนะครับ พวกตำหนิอย่างเงี้ย ไฟ ผมขัดให้แล้วนะครับ แต่มันเนี่ยนี่คือโคมมันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ ผมก็จะมีแบบอย่างเงี้ยนิดนึงแลกเกอร์ลอกอะไรเงี้ยครับทุกคน ประมาณนั้นครับ เนี่ยครับผมนิดนึงผมขัดแล้วตัวนี้ใสเลยครับทุกคนจะมีนิดนึงนิดนึงครับ นิดหน่อยนิดหน่อยครับ ทุกคนประมาณนั้นแล้วก็มีแค่กระจก กระจกข้างเนี้ยข้างซ้าย มันพับคู่ครับพับได้ทั้งคู่เลยแต่ว่ามันมันปรับด้านในไม่ได้แค่นี้นอกนั้นใช้ได้ครบครับทุกคนตำหนิมีแค่นี้นะครับทุกคน ไปเดี๋ยว ไปดูคลิป ลองขับกันครับทุกคนโอเคไปครับ มาครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ในรถแล้วนะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับเครื่องกำลัง warm อยู่ครับทุกคน นะครับเดี๋ยวผมดูกันนะ มันสะท้อนแสงทุกคนเห็นไหมครับไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยกับอีกหกสิบหกกิโลนะครับทุกคน แอร์เย็นครับ ครับ นะ จริงๆก็เปิดแค่เลขสองนะถ้าเกิดอันนี้ผมเพิ่งสตาร์ทเครื่องนะครับทุกคนเพราะมันมีความร้อนอยู่แต่ผมพอมันเย็นสักพักผมก็ปรับมาที่สองที่หนึ่งก็ได้ครับถ้ามันเย็นแล้วทุกคนปรับแค่เบอร์หนึ่งเบอร์สองพอครับไม่ต้องมาถึงเลขสามเลยครับอันนี้ผมเพิ่งเข้ามาในรถนะครับทุกคนเกียร์ออโต้เข้าชิดนะครับทุกคน เข้าชิดเข้าดีภายในสวยทุกคน น่านั่งนะครับ airbag คู่นะครับทุกคนนะนี่หนึ่งจุดนี่หนึ่งจุดนะครับทุกคน เดี๋ยวรอ ให้ไฟสีฟ้าดับก่อนครับคือ ในสถานะเครื่องพร้อมทำงานก่อนนะครับทุกคนพอผมเพิ่งสตาร์ท ครับมาดูรีวิว ไฟติดครบครับทุกคนผ้าหลังคาสวยเบาะสวยนะครับทุกคน กระจกไฟฟ้านี่ขึ้นลงครบสี่บานนะครับทุกคน อ่าข้างนี้เป็นออโต้นะครับตรงตรงนี้ฝั่งคนขับออโต้อันนี้ปรับได้ครับทุกคน ปรับ อ่าพับได้ปรับได้เฉพาะข้างขวาข้างนี้นะครับทุกคนข้างซ้ายปรับไม่ได้นะครับทุกคนอันนี้ ต้องเรียนตามตรงแล้วทุกคนผมก็ไปเช็คแล้วแต่ผมไม่รู้ว่ามันน่าจะเป็นที่มอเตอร์ตรงนู้นหรือเปล่านะครับ แต่พับอะพับได้ผม พับให้ดูทุกคน นี่ครับ พับมาแล้วนะครับทุกคน นะครับพับมาแล้วนะครับแต่ผมจะกางออกครับทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะกดกางออกครับ กด อ่า กางออกแล้วนะครับทุกคน นะครับกางออกแล้วนะครับทุกคน อ่ะไปทุกคนลองขับกันครับ ไฟอุณหภูมิดับแล้วนะครับ ไปกันเลย ไปครับ ไป อ่าไปครับ อ่า รถว่างเลยนะครับทุกคนไปเลย อ่า ไม่ได้คาดเข็มขัดนะครับทุกคนขออภัยเลยครับ นี่เกียร์เข้าชิดเข้าเขาเรียกว่าเข้านิ่มนวลเกียร์เปลี่ยนนุ่มนวลนะครับทุกคน อือหือ อ่าเปลี่ยนแล้วนะครับ แอร์เย็นครับทุกคนเริ่มเย็นแล้วแอร์เนี่ยครับเริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวสักพักก็ ปรับมาที่เบอร์สองก็พอแล้วครับ ไปเลยทุกคน อ่าเกียร์เปลี่ยนนะครับ ลืมคาดเข็มขัดนะเสียงเตือนเลย ทุกคน อ่า ตอนนี้แอร์แอร์เริ่มเย็นแล้วนะครับทุกคน อ่าแล้วผมขับมือเดียวนะครับทุกคนก็ ไม่อยากให้เกินร้อยนะครับทุกคน อ่า ช่วงล่างแน่นนะครับทุกคน เลี้ยวไม่มีดังนะครับ นี่เสียงก็แทรกเข้ามาใน <laughs> รีวิวเลยนะครับ ไปครับทุกคนลอง ช่วงล่างดีเกียร์เปลี่ยนนุ่มครับทุกคน อ่า ภาษีไม่ขาดนะครับ ทุกคนเอาไปใช้คือ ซื้อซื้อไปก็ใช้ได้เลยเอาไปเติมน้ำมันขับได้เลยนะครับทุกคนไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับผมทำให้ผมเก็บงานให้จบแล้วนะครับทุกคนถ้าทุกคนติดตามผมอยู่ก็ จะเห็นนะครับว่าผมเก็บงานอะไรไปมั่งนะครับทุกคน เซ็ตโช้คช่วงล่างนะครับทุกคนล้างสปาให้แล้วก็เช็คระบบไฟฟ้าครับทุกคน จบแล้วครับเอาไปใช้งานได้เลยอ่าเสียงเงียบแล้วครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวก่อนนะครับทุกคน อ่า ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาททุกคนนี่เลี้ยวไม่ดังนะครับราคามอเตอร์ไซค์นะครับทุกคน ได้ปี สองพันสิบ เกียร์ออโต้ตัวท็อปด้วยนะครับทุกคน airbag สองจุดเบรก ABS กุญแจ keyless นะครับทุกคนเนี่ยแดดสะท้อนนะผมผมมองหน้าจอ อ่าหน้าจอมันสะท้อนออกมานะครับ นะครับ ช่วงนี้แดดนะเป็นเวลาตอนนี้ก็ บ่ายครับทุกคน อ่า แดดได้เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ อ่าเกียร์เปลี่ยนนุ่มครับทุกคน อ่าราคา อ่า เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับทุกคนผมมองว่าคุ้มนะครับได้ อ่าโฉมปี สองพันสิบ ตัวท็อปด้วยครับทุกคน เอาไปใช้งานกันแบบ จบๆเลยผมทำให้จบนะครับทุกคน อ่าเบอร์โทรผมนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับทุกคนเรื่องรถนะครับ อ่าศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สามนะครับทุกคนผมชื่อโต้งนะครับ คุยง่ายเป็นกันเองนะครับทุกคนพูดเพราะและใจดีนะครับทุกคน โทรมาสอบถามกันได้เลยครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆหารถไว้ใช้งานนี่ก็ลองพิจารณาดูนะครับทุกคนว่าเหมาะสมไหมครับ ว่าน่าเอาไปใช้งานหรือเปล่าครับทุกคน ผมว่า กระทัดรัดน่าใช้ดีนะครับทุกคน ขับดีด้วยนะครับทุกคน อ่าด้านหน้าผมก็จะเป็น วงเวียนนะครับถ้าตรงไปก็จะเป็นอ่าจังหวัดจันทบุรีนะครับทุกคน ซ้ายมือผมก็เป็นอำเภอคลองหาด ขวามือก็ท่าตะเกียบครับทุกคนแล้วเราก็ยูเทิร์นตรง อ่า วงเวียนนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวดูรถก่อนนะทุกคนไป อ่าไปทุกคน อ่า เลี้ยว นะครับพอเลย วงเวียนมาก็ซ้ายมือครับเปิดไฟเลี้ยวได้เลยครับทุกคน บ้านผมอยู่ตรงหลังศาลานี่ครับ อ่า ถึงแล้วนะครับ อ่า อึ๊บ นี่ครับทุกคน แอร์เย็นอันนี้เบาได้เลยครับอ่าพอดีมือเดียวนี่ แอร์เย็นฉ่ำนะครับทุกคน ไม่แค่แสนห้าหมื่นห้าพันกว่ากิโลครับทุกคน ภายในสวย อ่า ภาษีก็ไม่ขาดนะครับทุกคนโทรมาสอบถามได้ครับผม พูดเพราะใจดีเป็นกันเองนะครับทุกคน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆว่าคุ้มไหมครับราคานี้ลองพิจารณาดูครับทุกคน อ่า สุดท้ายนี้ผมก็ฝากไว้ด้วยครับผม เอ่อผมทำคลิปนี่ผมใช้มือถือแล้วก็ตัดต่อเองนะครับทุกคนผมไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ตัดไม่ได้ทำหน้าปกแบบดีๆที่ให้ ในการรีวิวที่ทุกคนจะเห็นเขามีใช้เทคนิคกันนะมีทีมงานแต่ผมใช้มือถือตัดอย่างเดียวครับทุกคน ก็รีวิวแบบบ้านๆนะครับผมก็ ฝากไว้ด้วยครับทุกคนรีวิวบ้านๆแต่ผม การันตีเรื่องความจริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนผมก็พูดแบบบ้านๆเสนอในตามที่เห็นนะครับไม่ได้ ไม่ได้อะไรมากมายนะครับทุกคนผมคุยง่ายพูดเพราะใจดีเป็นกันเองนะครับผมคนรักรถนะครับทุกคนผมจะทำให้ส่งต่อให้เพื่อนให้เพื่อนๆได้ไปใช้งานแบบจบๆนะครับทุกคนหลังจากที่ซื้อขายกันส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเป็นเพื่อนใน Facebook นะครับในจะได้ติดต่อกันใน ไลน์ นะครับทุกคนผมผมจะจะจะชอบแบบนั้นนะครับทุกคนอ่าโอเคเดี๋ยวจะยาวไปนะครับทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะครับอ่า ช่อง YouTube ของผมนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับและใครที่ติดตามอยู่ก็ขอบพระคุณมากครับทุกคนยังไงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับคอยติดตามว่าคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอนะครับทุกคนเอาไว้เอาไว้ให้เพื่อนๆได้ใช้งานกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนครับทุกคน ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับทุกคน ขอบคุณครับสวัสดีครับ